พี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศยังคงร่วมการส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยบอกว่าดูแลคนอื่นแล้วอย่าลืมดูแลตนเองด้วยบางคนก็บอกว่าขอให้ทหารกล้าทุกท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างปลอดภัยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีจดหมายถึงทหารซึ่งชาวบ้านจากหมู่บ้านกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านได้เขียนมาขอบคุณทหารที่ได้มาช่วยเหลือประชาชนมาแจกข้าวแจกน้ำให้ด้วยการนำรถครัวสนามเคลื่อนที่มาถึงหมู่บ้านเพราะไม่ว่าคุณจะเป็นใครเมื่ออยู่บนพื้นแผ่นดินไทยจะได้รับความรักอย่างทั่วถึงเท่าเทียมกันหนึ่งพระทัยสู่หัวใจทุกดวงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโรงครัวพระราชทานอาหารปรุงสดใหม่คือปัจจัยที่สำคัญมากต่อผู้ประสบภัยรวมทั้งผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่และช่วงนี้เราไปฟังเสียงของพวกเขากันค่ะ
ดีใจครับที่ทั้งหน่วยราชการ
ที่เปิ้นมาแจกของ
ประชาชน ทั้งพระคุณเจ้าและก็ ทั้งทหาร ที่ได้มาช่วย รู้สึกดีใจภูมิใจ จะมีชีวิตที่สู้ต่อไปครับผม
แม่ก็ดีใจ ที่เปิ้นบ่ทิ้งประชาชนบ่ทิ้งเฮาอีเนี่ยเจ้า แต่ที่ว่าน้ำท่วมนี่ก็ลำบากกันขนาดนั้น เสื้อผ้าอย่างบ่มีนี่เจ้าเข้าของยังไหลด้วยน้ำไปให้หมดนี่นะเจ้า
เข้ากันไหลน้ำ